ป้องณวัฒน์งานเข้าหลังหลุดปากตามจีบแอฟทักษอรกลางรายการ เรียกได้ว่าความสวยเป็นเหตุอีกแล้วสำหรับคุณแม่กุลสตรองอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่เป็นโสดก็ฮอตมากจนทางด้านพระเอกคนดังอย่างป้องณวัฒน์หลุดปากแอบจีบมานานแล้วกลางรายการ โดยเทปล่าสุดรายการสามแซ่บทางด้านป้องณวัฒน์ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการปะทะสามพิธีกรหนุ่มกรรชัย ชมพู่อารยาและแอฟทักษอรโดยทางด้านป้องณวัฒน์พาลูกชายสี่ขามาเปิดตัวในรายการด้วยงานนี้ทางด้าน สาวชมพู่เลยชงเข้มให้กับแอฟทักษอรว่ามีลูกก็ไม่ติดใช่ไหม ทางด้านป้องณวัฒน์เลยได้บอกว่าจีบเขามานานแล้วเขามาหาผมที่กองถ่ายด้วยใช้ของร่วมกันด้วย ทำเอากรี๊ดกันทั้งสตูก่อนจะเฉลยว่าเราใช้ผู้กำกับร่วมกัน แต่เอ๊ะงานนี้ก็ไม่รู้ว่าที่บอกว่าตามจีบมานานแล้วเจ้าตัวพูดเล่นหรือพูดจริงกันแน่เพราะทางด้านแอฟ ทักษอรนั้นออกอาการเขินไม่เบาเลยทีเดียวล่าสุดหลังจากที่เทปได้ออนแอร์ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบว่าป้องณวัฒน์ นั้นดูดีหล่อมากมากอยากเห็นละครคูแม่แอฟแต่ในขณะที่มีชาวเน็ตอีกฝ่ายดราม่าบอกว่าให้แอฟหนีไปไกลๆไม่อยากให้เจอคนเจ้าชู้อีกเพราะป้องณวัฒน์นั้นเจ้าชู้มากงานนี้เลยทำเกิดดราม่าขึ้นเบาๆแล้วละสิ หลังจากที่เจ้าตัวบอกตามจีบคุณแม่คนสวยมากนาน